สวัสดีครับ uutrader จาก ๊uu school trading ครับ สูตรลับเทรดสั้นวันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการสร้างตัว Hammer กับตัว Shooting Star นะครับ แล้วก็วันนี้จะแนะนำจุดเข้าด้วย BollingerBands ด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะมีการกรองด้วย STO ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูลักษณะของตัว Hammer ก่อนนะครับ Hammer ก็คือค้อนนะครับ เราจะ พอพูดถึงคำว่า Hammer นะครับ ก็จะเป็นลักษณะจินตนาการได้ว่าเป็นสีเขียวนะฮะแบบนี้นะ อยู่ด้านซ้าย ก็จะมีด้ามจับนะครับ ซึ่งมีสัดส่วนนะครับ หรือว่าอัตราส่วนเนี่ยมากกว่าตัว ตัวหัวค้อนนะครับ อยู่สองเท่าขึ้นไปนะครับ แบบนี้นะฮะแล้วก็ ฝั่งด้านขวานะครับ ฝั่งนี้นะฮะ Shooting Star นะครับ ก็คือ ค้อนนะครับ หัวทิ่มลงนะครับ ลักษณะเดียวกันนะครับ ก็จะมีด้ามจับนะครับมากกว่า มากกว่าเป็นสัดส่วนนะครับสองต่อหนึ่งนะครับขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนเส้นที่เราเห็นอยู่นะครับ ผมจะแทนด้วย BollingerBands นะ เส้นสีแดงก็คือจะแทนด้วย lower line นะครับ เส้นด้านล่างนั่นเองนะฮะส่วนเส้นสีฟ้าเนี่ยจะแทนด้วย upper line นะครับ จุดเข้าเดินในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น ก็คือ เมื่อราคานะครับวิ่งมานะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ตัดกลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะ ในภายในแท่งเนี่ยนะครับ ปิดแล้วนะครับ ปิดแท่งนะครับเป็น hammer นะครับ ก็จะมีลูกศรให้ขึ้นแบบนี้นะพร้อมแจ้งเตือนเป็น alert ขึ้นมานะฮะ ส่วนขาลงก็เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นค้อนแดงลักษณะนี้คือกราฟ วิ่งขึ้นไปแล้วก็ตัดลงมานะครับ แล้วก็ปิดจบมาเป็น Shooting Star แบบนี้นะฮะแล้วก็จะให้มีลูกศร ชี้ลงนี้นะ แล้วก็ให้แจ้งเตือนเป็น alert ขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะครับก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าทำไปทำมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ค้อนอาจจะเป็นค้อนเป็นค้อนแดง ก็ได้นะ ก็ก็เรียกว่า invert hammer นะครับก็ได้ นะครับ หรือจะเป็น hanging man ก็ได้นะ หรืออีกอันนึงนะ ก็อาจจะเป็นค้อนเขียวหัวทิ่มลงนะแบบนี้ก็ได้นะฮะอ่าก็คือ invert hammer นั่นเองนะ อ่าแล้วก็อีกอันนึงก็คือ hanging man นะครับ ก็คือ สีแดงเนี่ยอยู่ตรงนี้นะนี่ แต่เป็นสีแดงนะครับนี่ hanging man นั่นเองนะ ก็อาจจะเป็นลักษณะรวมเรียกเรียกเรียกรวมๆว่า pin bar ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราสร้างกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลยฮะ อี เอ เปิด EA Builder มานะครับ ใครที่ยังไม่เคยได้ทดลองใช้ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ใช้ฟรีนะครับ ผมก็เริ่มเลยนะ new นะครับแบบนี้เลยนะครับ new นะครับ ใครใช้ เอ็ม ที สี่ ก็เลือก MetaTrader สี่ นะครับ ใครใช้ เอ็ม ที ห้า ก็เลือก MetaTrader ห้า นะครับ แถวที่ สอง ก็จะมีคำว่า strategy กับ indicator นะครับ strategy เอาไว้สำหรับเขียน อี เอ นะครับ ที่เราพูดถึงพูดถึงกัน อี เอ อี เอ ปล่อยเช่าเช่า วี พี เอส ก็คือมาเขียนตรงนี้นะ ส่วนใครที่ต้องการเขียนเฉพาะ indicator นะครับ indicator ก็คือส่วนที่ชี้ชี้นำนะครับ ว่าเราจะเข้าเทรดดีไหมนะครับ ตรงนี้นะใช้ฟรีนะครับ ตรงนี้ strategy ก็คือเสียเงินนะครับ เก้าสิบเจ็ด เหรียญนะครับอ่าเรามาคลิก indicator นะครับ ตรงนี้ตั้งชื่อเลยนะ Hammer ไปกันเลยครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ Shooting Star นะครับ แล้วก็ BB อย่างนี้นะ แล้วก็ Alert อย่างนี้นะ นี่ข้างล่างนี้ก็จะเป็นคอมเมนต์นะครับ ใส่อะไรก็ได้นะครับ แต่ว่า ก็ไม่ยาวมากนะครับ ตรงนี้ก็เป็น uutrader ก็ได้นะครับ ก็ create ไปนะครับ ผมก็เริ่มต้นเลยนะครับ ก็มาที่ Display Style นะครับ เพื่อที่จะทำเส้นนะครับทำเส้นด้านบนก่อนนะครับ ก็จะเป็น line นะครับ ตรงนี้ผมจะเลือกเป็น dot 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 นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะพิมพ์เปลี่ยนเป็น upper line นะครับ แบบนี้นะ upper นะครับ upper เกิดที่ไหนนะครับ เกิดที่ indicator นะครับ indicator ที่ชื่อว่า Bollinger Band นี่นะ period อะไรนะครับ time frame ปัจจุบันนะครับ time อ่า period อะไรนะครับ แล้วก็ input เข้ามานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น BB นะครับ BB ยี่สิบ ก็ได้นะฮะ เอาค่ามาตรฐานก่อนนะครับ ไปกันเลยฮะ deviation นะครับ ก็คือส่วนเบี่ยงเบนนะครับ เอาเท่าไหร่ดีนะครับ เอาสองนี่แหละนะครับ กดโอเคเข้าไปนะครับ อ่า ตัวนี้ปรับเปลี่ยนเป็น upper line นะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมได้เส้นสีฟ้าด้านบนเรียบร้อยนะครับ ต่อไปผมจะทำเส้นด้านล่างนะครับ ผมก็มาที่ new indicator buffer นะครับ แล้วก็ magic ได้เลยนะครับผมคลิกไปทีนึง ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น lower นะครับ อ่า lower นะครับ แล้วก็เลื่อนมาล่างสุดนะครับ ตรงนี้ผมก็เปลี่ยนเป็น lower line นี่นะเรียบร้อยนะครับ ไปต่อนะครับ ผมจะสร้างเส้นกลางนะครับ ผมก็ magic ได้เลยนะครับ เหมือนเดิมเลยนะ ผมก็คลิกเข้าไปนะครับ ผมก็แก้ตรงนี้เป็น middle นะครับ แล้ว middle line คืออะไร ก็คือเส้นกลางนะครับ เส้นกลาง Bollinger Band นะครับ ก็คือเส้น moving average นั่นเองนะครับ ผมก็เลื่อนหา moving average นี่นะ period อะไรก็ period เดียวกับ BB นะครับ กดโอเคเข้าไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ได้เส้น Bollinger Band เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปต่อนะครับ ตอนนี้ผมจะสร้างค้อนเขียวก่อนนะครับ สร้างค้อนเขียวนะครับ ไปกันนะครับ ค้อนเขียวนะครับ ก็ new indicator buffer นะครับ แล้วก็อ่าเดี๋ยวนะเอาเอาเอาให้จบทีเดียวเลยนะ ก็คือค้อนเขียวนะครับ ตัด ตัด lower ขึ้นนะฮะและเป็นค้อนเขียวแบบนี้นะแล้วก็ให้มีลูกศรขึ้นตรงนี้นะอ่า ไปนะครับ ก็มาที่ display style นะครับสร้างลูกศรก่อนนะครับตรงนี้ก็เป็นสองเลยนะนี่ ลูกศรเกิดตำแหน่งที่ไหนนะครับเกิดที่ราคาแท่งเทียนราคาปัจจุบันนะราคาดูนะครับแล้วก็ลบออกส่วนหนึ่งนะ เท่าไหร่ดีนะครับก็ ประมาณ ประมาณนี้ได้เลยนะ ก็ตรงนี้ลบออกด้วย เอ ที อาร์ นะครับก็ ใครจะลบออกเท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่ว่าเพื่อความสวยงามนะครับตรงนี้ไม่มีอะไร ผมก็ แอดเงื่อนไขเลยนะครับปื๊บนะครับนี่ ผมจะให้เกิดการตัดกันก่อนนะครับก็ผมก็มาคลิกอย่างนี้นะ candlestick นะครับเทคนิคจะเร็วขึ้นนะการเขียนจะได้ไวนะผมก็ candlestick ซ้ายทีนึงนะครับแล้วก็ candlestick ขวาทีนึงนะแล้วผมก็ปรับตรงนี้นะเป็น current นะครับแล้วก็ current อย่างนี้นะนี่ <coughs> ก็คือศูนย์ ศูนย์นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะค้อนเขียวก็จะมี lower wick นะครับก็คือหรือก็คือไส้ล่างนะครับไส้ล่างนะครับมากกว่าเนื้อเทียนนะครับนี่เนื้อเทียนก็ body เงี้ยกดโอเคเลยนะเรียบร้อยนะ ทีนี้ body นะครับเราอาจจะ คูณด้วยนะครับคูณนะ คูณด้วยสองก็ได้นะคูณสองนี่ก็ได้ แต่เราอยากจะ input เข้าไปนะครับว่าเผื่อบางทีเรา อยากจะมีการปรับเปลี่ยนค่านะครับเราก็ add ได้นะครับ add เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอ่า เราก็เป็น wick อ่า wick ขีด per body ก็ได้นะครับอ่านี่เราเราเข้าใจของเราไปด้วยนะฮะ wick per body อ่ะกดโอเคเข้าไป นะครับกดโอเคไปโอเคไป <coughs> เรียบร้อยนะครับก็คือไส้ อ่าไส้สามอ่าไส้สอง สองต่อหนึ่งขอไปผู้ผิดนะเราก็ add เข้าไปอีกทีนึงนะอ่านอกจากไส้แล้วไส้ล่างแล้วนะครับเราก็เทียบกับไส้บนด้วยนะ เราก็มาที่ candlestick นะครับ candlestick ขวานะครับแล้วก็ current นะครับแล้วก็ current นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น upper wick นะครับน้อยกว่านะครับ body นะครับคูณอ่า body คูณนะครับ อ่าสักครึ่งหนึ่งก็แล้วกันนะครับเนื้อเทียนแล้วก็ ศูนย์จุดห้า เข้าไปอย่างนี้นะตัวนี้ก็เป็นค่า ประมาณนี้ไปนะครับ เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็คือได้ค้อนมาแล้วนะครับแต่มันยังไม่ได้บอกว่าเป็นสีอะไรนะฮะ ตอนนี้ได้ค้อนมานะครับแต่ยังไม่ได้ระบุว่าเป็นสีเขียวสีแดงนะ ทีนี้เราก็ไปกำหนดสีเขาสักนิดนึงนะเราอยากได้ค้อนเขียวนะครับ ค้อนเขียวก็เหมือนเดิมนะครับ ค้อนเขียวเอาไปดูเงื่อนไขนิดนึงค้อนเขียวได้นะครับก็คือราคา ราคาเปิดนะครับราคาเปิดจะต้องน้อยกว่าราคาปิดนะครับราคาเปิดก็คือ Open อยู่ตรงนี้นะ พอกราฟเปิดขึ้นมาใน เปิดเสร็จปุ๊บก็วิ่งลงมาปุ๊บแล้วก็กลับขึ้นไปนะครับแบบนี้นะกลับขึ้นไปเสร็จปุ๊บก็มาปิดตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็ได้ราคาเปิดน้อยกว่าราคาปิดนะครับง่ายๆเลยนะ ราคาเปิดนะครับน้อยกว่าราคาปิดนี่ เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราได้ค้อนเขียวแล้วนะครับไปดูเงื่อนไขต่อไป เงื่อนไขถัดมาก็คือ มันจะมีราคาโลนะครับต่ำกว่าเส้นแดงนะครับ แล้วก็จะมีราคาปิด สูงกว่าเส้นแดงตรงนี้ด้วยนะครับวิธีการเขียนดูนะครับ เราก็ add เข้าไปนะครับ candlestick นะครับตัวนี้ก็จะเป็น period ศูนย์อ่าขอไป อ่า index ศูนย์นะครับแล้วก็ราคา low นะครับต่ำกว่านะครับต่ำกว่าอะไรนะครับต่ำกว่า Bollinger Band นะครับ เราก็หา Bollinger Band อ่ะอยู่ตัว B อ่าอยู่นี่นะฮะ period อะไรนะครับเราก็คลิกเลยนะ derivation อะไรนะครับ lower ถูกไหมนะครับต่ำกว่าราคา low ต่ำกว่า lower line นะครับโอเคนะครับต่อไปอีกตัวหนึ่งนะ add เข้ามานะครับตรงนี้ก็จะเป็น candlestick นะครับ current นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นราคาปิดนะครับ ราคาปิดนะครับจะต้องมากกว่านะครับอ่ามากกว่าด้านบนนะครับ มากกว่า Bollinger Band นะครับ period อ่าคลิกปึ๊บ deviation นะครับ นี่ปึ๊บเข้าไปนะครับ upper แต่ตรงนี้ก็ต้องเป็น upper แล้วนะครับมากกว่า อ้อขอไปพูดผิดนะต้องเป็น lower เหมือนเดิมนะครับอ่าผิดผิดนะครับขออภัย ก็ยังเป็นอ่า lower เหมือนเดิมนะฮะ low น้อยกว่า lower นะครับ ปิด มากกว่า lower อ้าวถูกต้องแล้วนะครับตอนนี้ได้เงื่อนไขจุดเข้าด้วยแล้วนะครับตรงนี้มีลูกศรขึ้นแล้ว จินตนาการไปก่อนนะฮะ เราก็มาที่ new indicator buffer ได้เลยนะครับแล้วก็ magic อ่ะไล่ทีละชุดนะครับตอนนี้มองภาพนี้นะนี่ภาพนี้นะเริ่มจากค้อนแดงก่อนนะเริ่มจากตัว Shooting Star นะครับด้ามจับก่อนนะสีแดงอยู่ด้าน สีแดงด้ามจับแล้วก็เนื้ออยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับราคา high อยู่ข้างบน ราคาเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ high อยู่บนนะครับแล้วก็เปิดตรงนี้ราคาปิดอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราลองไล่ดูนะฮะ แล้วก็ปีก ไส้นะครับอยู่ด้านบนนะครับแบบนี้นะเราก็ลองไล่ดูนะ อ่าตัวนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้ก็จะเป็น upper นะครับ upper wick นะครับ ไส้บนนะครับมากกว่านะครับนี่ปึ๊บเข้ามานะครับ มากกว่าอะไรมากกว่า body คูณด้วย wick per body เมื่อกี้ของเราค่าสองครับอ่านี่ถูกต้องแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็คือ ไส้ล่างนะครับอ่า lower wick นะครับจะต้องน้อยกว่านะครับโอเค น้อยกว่าก็คือ candle body นะครับ คูณด้วย ศูนย์จุดห้า นี่ถูกต้องแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้บรรทัด บรรทัดนี้นะนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บรรทัดที่ห้า บรรทัดนี้นะ บอกว่าจะเป็นสีอะไรนะครับอ่า สีแดงนะครับ สีแดงก็คือ ราคาเปิดจะต้องมากกว่า ราคาปิดถูกต้องนะครับ ไปดูกัน ราคาเปิดอยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ยอยู่สูงกว่าราคาปิด ราคาปิดอยู่ต่ำกว่านั่นเองนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้อ้าวไปต่อนะครับ จุดเข้าออเดอร์ของเขาคืออะไรก็คือ high นะครับ จะต้องมากกว่า upper นะครับ ราคาปิดต่ำกว่า upper นะครับเอาละเราก็ไปเลยนะครับ high นะครับ มากกว่า upper อ่าตรงนี้เปลี่ยนมาเป็น upper นะครับ โอเคเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนมาเป็น upper เหมือนกันนะครับ อ่า ก็คือราคาปิดน้อยกว่า upper line นั่นเองนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาที่ซอสได้เลยนะครับ copy คลิกขวาคัดลอกนะครับ แล้วก็มาที่ Meta Editor นะครับ มาที่ New นะครับ Custom Indicator นะครับ Next นะครับ ตรงนี้ก็ Hammer Shooting Star อ่า Shooting เบาๆอ่า Shooting ไม่มี Star สั้นๆเนี้ย ตรงนี้ก็เป็น Alert ไป Alert จะไม่ได้สร้างนะ เดี๋ยวเราค่อยค่อยทำนะ next เข้าไปนะครับ next อีกทีหนึ่งนะครับ finish นะครับ แล้วก็ Ctrl A delete Ctrl V นะครับ compile กลับมาที่กราฟนะครับ เราก็เปิดกราฟมาใหม่ อ่า คู่ E U R U S D นะครับ ตรงนี้ก็เป็น template ผมสร้าง template ไว้ จากนั้นเสร็จปุ๊บก็มาที่ Navigator นะครับ นี่ คลิกตรงนี้นะนี่ จากนั้นเสร็จปุ๊บก็เลื่อนหาคำว่า Hammer นะครับ Hammer Shooting BB Alert นี่ ดับเบิลคลิกใส่เข้าไปเลยนะ ปึ๊บ นี่ โอ้โห สวยงามมากนะครับ สีไม่ได้เปลี่ยนนะ สี อ๋อ เดี๋ยว ขออนุญาตกลับไปเปลี่ยนสี สี สีก่อนนะ สีอ่า ตรงนี้เปลี่ยนเป็นสี เหลืองดีกว่านะครับ โอเค โอเค เอาละ แก้ไปหนึ่งแล้วนะ <coughs> ไปดูกันนะครับว่าเงื่อนไขถูกต้องไหมนะครับ ลูกศรขึ้นตรงนี้นะครับอ่านี่ถูกต้องนะครับ ชนแล้วก็ทิ้งไส้ไว้ แล้วก็พาดกลับขึ้นไปนะครับ อันนี้ถูกต้องนะครับอลองไล่ดูนะ ลองไล่ดูค้อนก็จะเกิดน้อยหน่อยนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะฮะ ราคาปิดอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราลองปรับอะไรสักหน่อยนะ ผมจะปรับเป็นสัก อ่า ปรับตัวนี้เป็นสักสิบสี่ก็แล้วกันนะสิบสี่ ปุ๊บโอ้ อาจจะมีอะไรเพี้ยนๆนะฮะเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ ขึ้นอันนี้ถูกต้องนะครับ อ๋อ ถูก อ๋ออันนี้ถูกต้องแล้วนะครับอันนี้มันต้องไม่เกิดนะฮะเพราะว่าเราบังคับ ว่าด้านบนต้องเป็นสีแดงนะฮะอันนี้เป็นสีสีเขียวนะฮะอ้าวหลงเองแล้วไปต่อนะฮะไปต่อ ไปต่ออ่านี่ สีแดงนะอ่ามองสีแดงนะครับถูกต้องนะครับอ่าถูกต้องนะครับ สีแดงโอ้โหเล็กๆน้อยๆก็ขึ้นนะครับ เล็กๆน้อยๆก็ขึ้นโอ้โหอันนี้อันนี้ เราลองปรับมาที่ เอ็ม สิบห้า ดูนะครับอ๋ออันนี้ใช้ได้นะครับถูกต้องนะครับ ถูกต้องเงื่อนไขนะครับอันนี้ก็ถูกต้องเงื่อนไขนะครับ ถูกต้องเงื่อนไขนะครับ อันนี้ สัดส่วนไม่ได้นะครับอันนี้สัดส่วนไม่ได้ อ่านี้สีเขียวอยู่สีเขียวอยู่ล่างนะครับสีแดงอยู่ด้านบนนะครับอ่า แดงอยู่ด้านบนอ่านี้ถูกต้องนะครับ อ่าลองปรับมาที่ เอ็ม สิบ เอ็ม ห้า ดูนะอ่า เอ็ม ห้า เขียวอยู่ล่างอ่าถูกต้องนะฮะ เขียวอยู่ล่างกดขึ้นไปนะครับ แดงอยู่บนกดลงนะครับ เขียวอยู่ล่าง ตรงนี้ถูกต้องนะครับอ่าถูกต้องแล้วทีนี้ ถ้าเราอยากจะเพิ่มความแม่นยำนะครับทดลองดูนะครับ ผมก็จะลองกรองด้วย Sto ก็แล้วกันนะครับผมก็ add เข้าไป Sto ก็คือ Sto นะครับเราก็เลื่อนหา Sto นะครับ Sto ก็จะเป็นอ่าตรงนี้ก็จะ add ไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็น Sto copy ไว้ก่อน Sto K นะครับผมก็เลือกสิบสามก็แล้วกันนะอ่าสิบสาม โอเคนะครับ โอเคทีนึงนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น Sto D นะครับ Sto D สามนะครับ กดโอเคเข้าไปนะครับอ่า slowing ก็สามเหมือนเดิมนี่แหละนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ ก็เลือก baseline นี่แหละนะครับ แล้วก็ ถ้าจะกดขึ้นนะครับถ้าจะกดขึ้นก็ต้อง น้อยกว่านะครับตัวนี้ก็จะเป็น overbought oversold ไปนะครับอ่าผมก็จะตั้งเป็น อ่า cancel ก่อนนะฮะอ่าตรงนี้ก็จะเป็น ยี่สิบ นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คลิกคลิกแล้วก็ add เข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น oversold ยี่สิบ นะครับ กดโอเคเข้าไปนะครับน้อยกว่า ถึงจะให้กดขึ้นโอเคเข้าไปทีเรียบร้อยแล้วนะฮะด้านบนนะฮะทีนี้ก็เป็นด้านล่างเราบ้างนะครับ ในกรณีกดลงนะครับกรณีจะเป็น Sto K เราใส่ได้เลยนะครับ Sto D นะครับ อย่างน้อยเกิดสอนแล้ว ก็ยังมีเตือนว่ามันยัง overbought oversold บ้างนะ ตรงนี้ก็ต้องมากกว่านะครับ แล้วก็มาที่ value นะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ add เข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น overbought นะครับ แปดสิบ ใครจะ เก้าสิบ ก็ได้นะครับ ตรงนี้ กดโอเคเข้าไป กดโอเคเข้าไปอีกทีนะ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราลองใหม่นะครับ ซอสไปอีกทีนะ Copy คลิกขวาคัดลอกนะครับ แล้วก็กลับมาที่ Meta Editor นะครับปึ๊บ Ctrl V Compile ตอนนี้มาแล้วนะครับ โอ้ ตอนนี้ระลึกเสมอว่าลูกศรขึ้นจะต้องมีข้างล่างก็คือ Oversold นะครับ ข้างบนจะต้อง Overbought นะครับ นี่ โอ้โห นี่ อันนี้ขนาดว่ากรองด้วย Oversold แล้วก็ยังขึ้นนะ ขึ้นผิดด้วยนะครับ อันนี้ เราจะสังเกตว่าลูกศรเกิด ถ้าเกิดเนี่ยก็คือค่อนข้างแม่นยำนะฮะ นับไปเลยนะหนึ่ง สอง ขึ้น โอ้โห นี่นิดเดียวนะ หนึ่ง สอง สาม เทรด binary option พอได้นะครับ สอง อันนี้ผิดนะครับ สาม นะครับ สามต่อหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ผิดนะครับ อืม มีบ้าง มีผิดบ้างถูกบ้างนะครับ โอ้ ที่ถูกก็มีนะ ที่ถูกก็มี อ่ะ ทีนี้ผมให้คำแนะนำ ให้คำแนะนำแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะนะครับ ดูบรรทัดที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บรรทัดที่ห้านะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ทั้งค้อนเขียวนะครับ และก็ค้อนสีแดงนะ ให้เราเอาบรรทัดนี้ออกนะครับ delete ออกไปได้เลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังอยากได้ข้างล่างเป็นเขียวข้างบนเป็นแดงก็ใส่ไว้นะครับ ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมลองเอาออกให้ดูก่อนดีกว่านะครับ ลบออกตรงนี้นะฮะ ปึ๊บ นะครับ ขาขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขาลงนะครับ delete ออกไป ทีนี้ลองใหม่นะครับ ซอสนะครับ Copy นะครับ คลิกขวาคัดลอกนะครับ แล้วก็กลับมาที่ Meta Editor นะครับ Ctrl A Delete Ctrl V นะครับ Compile นะครับ อ่า ทีนี้พอเกิดค้อนเนี่ย เห็นไหมค้อนเขียวก็จะด้านบนมาด้วยนะครับ นี่ เพราะฉะนั้นออเดอร์เราก็จะมากขึ้นนะครับ ออเดอร์ก็จะมากขึ้นด้วยนะครับ ก็รวมๆเรียกจุดตรงนี้ว่า pin bar นะครับ อ่า pin bar แต่ว่า pin bar นี้ไปเกิดที่ตำแหน่งของ upper line กับ lower line ของตัว Bollinger Band นะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปปรับใช้ได้นะครับ อ่ะ ผมลองปรับเป็น สิบสี่ ดูนะครับ อ่า ปึ๊บ นี่ พอ สิบสี่ ปุ๊บก็ออเดอร์ก็จะมากขึ้นนะครับ ความเสี่ยงก็จะสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ เทรดก็จะ ก็จะสนุกขึ้นแล้วกันนะใช้คำนี้ดีกว่านะครับนี่ก็พอไปได้นะครับ สำหรับตัว pin bar ตัวนี้เรียก pin bar แล้วนะครับเพราะว่าก็มีทั้งขึ้นทั้งลงทั้งขึ้นทั้งลงทั้งสี แดงสีเขียวนะครับหันหัวขึ้นหันหัวลงนะครับแต่ว่า ก็จะมีตัวกรองก็คือ Sto นะครับเราลองคลิกขวาไปทีนึงนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะ ปรับเปลี่ยน Sto เป็นยี่สิบเอ็ดนี่นะโอ้เราก็เอาลึกๆหน่อยเนาะ กดโอเคเข้าไป อ่านี่ ก็จะดีขึ้นมาขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะนิดหนึ่งนะนี่ ถ้าใครจะเทรด Forex นะครับก็แนะนำว่าก็ใช้สัก เอ็ม สิบห้า ก็แล้วกันนะฮะนี่อ่ะสุดท้ายท้ายสุดนะครับมาเรายังไม่จบนะเรามาแต่งค่านิดนึง alert นะครับตรงนี้นะ นี่มาดูตรงนี้นิดนึงนะ alert เนี่ย สูตรที่เราเขียนนะครับ สังเกตว่าผมจะใช้แท่งเทียนปัจจุบันนะครับ current ทั้งหมดก็คือลำดับที่ศูนย์นั่นเองนะ แปลว่าอะไรแปลว่าเมื่อเกิดเงื่อนไขเนี่ยมันจะเกิดลูกศรวิบวับวิบวับวิบวับนะครับก็การเกิดวิบวับก็คือยังไม่จบนั่นเองนะ จนกว่าแล้วมันจะ หายวิบวับตอนไหนก็คือเปลี่ยนแท่งใหม่นะฮะ มันจะต้องเปลี่ยนเป็นแท่งแท่งใหม่นะครับก็คือหมดเวลานั่นเอง ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติ เราตั้งไว้ที่ เอ็ม สิบห้า นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงวิบวับเนี่ย มันจะวิบวับอยู่ประมาณสิบห้านาทีนะฮะอ่า นี่วิบวับวิบวับเตือนบางทีเราเอ๊ะจะเข้าดีไม่เข้าดีเข้าอย่างน้อยให้มองมุมนี้นะเออตรงนี้นะครับมันเข้าเงื่อนไขนะ ที่เขียนไว้นะครับแต่เรายังไม่เข้าเทรดก็ได้นะครับ เราจะรอจนกว่านะครับนี่รอจนกว่าจะเกิด alert on next bar นี่รอจนกว่าจะเตือนนะฮะ วิธีการใช้จะจะทำอย่างนี้นะครับ ผมก็เลือก alert on next bar นะครับใครอยากจะ print ออกทาง output window ก็ได้ตรง terminal นะตรงนี้นะ อ่า แล้วก็แจ้งเตือนหัวทางหน้าจอนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ send to email ก็ได้นะครับหรือจะ print to file ก็ได้แล้วก็ แจ้งเตือนไปทางโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับอ่าตรงนี้นะนี่ terminal ก็คือตรงนี้นะนี่ journal เนี่ยนี่ นี่ตรงนี้นะก็จะมีรายรายการแจ้งเราอยู่เนี่ย shooting star alert เห็นไหมโหลดอะไรพวกนี้ ก็มาดูตรงนี้ได้นะครับ ก็คลิปถัดไปนะครับก็ รอบนี้ก็น่าจะยังอยู่กับ price action นะครับก็สามารถที่จะ คอมเมนต์ใต้คลิปกลับมาได้นะครับว่าอาจจะต้องการ price action ชุดไหนก่อนนะครับเพราะว่าคงจะต้องเรียงไปเรื่อยๆเนี่ย ก็เริ่มตั้งแต่ price action ที่เป็นตัวเดียวโดดๆก่อนนะครับจากนั้นเสร็จปุ๊บก็จะเป็น price action คู่คู่นะครับก็อย่างเช่น engulfing เป็นหลักนะสองตัวนะครับแล้วก็ price action สามตัวนะครับ แล้วก็ price action เป็นกลุ่มนะครับก็จะไล่ไปอย่างนี้นะฮะ แล้วก็สุดท้ายก็คงจะวนกลับมาที่ coding อาจจะเป็นตัว Trend line นะครับ ก็จะเป็น trend line ถัดไปนะครับ หรืออาจจะแทรก trend line บ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะก็ จะดู ตามความต้องการของ เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมนะครับ ว่าอยาก จะได้ตัวไหนก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ